ขอพรพระพุทธเจ้านั้นจะให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
Fly so high, I'm hypnotized.
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Tew D Kwa สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยววัดเขาดินนะคะ จะเป็นเหมือนเมืองญี่ปุ่นย่อมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ
วันนี้จะคนคึกคักมากเลยค่ะ วันที่เรามาคือตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีชุดญี่ปุ่นให้เราเปลี่ยนไว้ถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะ ด้านบนเขาจะเป็นมาเนคิเนโกะแลนด์นะคะ
ศรัทธาไหว้หลวงพ่อรามกันก่อนนะครับ ทำได้ทุกคนไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไร เพียงแต่ให้พี่น้อง
บรรยากาศเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ จะเป็นบันไดทั้งหมด แปดสิบสาม ขั้นนะคะ แล้วก็มีเสาโทโรอิเรียงรายค่ะ โดยด้านบนนะคะจะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทค่ะ มีพระแก้วมรกต แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งไทยและญี่ปุ่นเยอะแยะเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นทานุกินะคะ ที่ญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเป็นสัตว์นำโชคค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นดารุมะนะคะ เทพเจ้าแห่งความสมหวังของทางญี่ปุ่นค่ะ
ขึ้นบันไดมาด้านบนก็จะเป็น จัดแต่งเป็นซุ้มซากุระแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเจดีย์ด้านหน้าค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นวมงคลเศรษฐีนะคะ
ด้านนี้เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ
มาบูชาเครื่องรางญี่ปุ่นนะจ๊ะ
ไปดู
มาจาก
ไปถ่ายตรงเสาโทโรอิกันนะคะ
นะจ๊ะมาวัดทั้งทีแล้วอยากให้ท่านมาปิดทองรอยพระพุทธบาทคู่ด้านบนพระวิหารนะจ๊ะขอเชิญเลยจ้ะการที่ท่านจะไปไหว้ขอพรพระพุทธเจ้านั้นจะให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะพระพุทธบาทคู่ด้านบนนะจ๊ะขอเชิญมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้นะจ๊ะมาปิดทองรอยพระพุทธบาทคู่
ถัดมานะคะ เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านมังกรสวรรค์กันค่ะ โดยห่างจากที่วัดเขาดินนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
นะคะ เรามาที่อุทยานมังกรสวรรค์นะคะ จะเป็นเหมือนลี่เจียงเมืองไทยนะคะ จากไปญี่ปุ่นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองจีนกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ก็จะจัดเป็นแนวออกจีนเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีแดง มีของกิน ของใช้ขายแบบนี้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมมาจากจีนโดยตรงเลยนะคะ มีขนมแบบที่เมืองจีนเลย แล้วก็พวกขนมปังชั้นๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกังหันน้ำนะคะ เหมือนที่เมืองโบราณลี่เจียงเลยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเสามังกรฟ้านะคะ เป็นเสาหินแกะสลักสามมิติ มาจากเมืองจีนโดยตรงเลยนะคะ
หอชมวิวกันค่ะ ไปชมวิวหมู่บ้านทั้งทั่วๆกันนะคะ ไปค่ะ เราก็มาถึงจุดสูงสุดของหอชมวิวแล้วนะคะ ก็จะเห็นวิวหลังคาเมืองเก่านะคะ ที่เขาทำเหมือนที่ลี่เจียงเลยค่ะ แล้วก็จะเห็น มังกรสวรรค์ค่ะ ชัดใกล้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ต่อไปเราจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก่อนกลับก็จะแวะคาเฟ่ที่นนทบุรีก่อนค่ะ อยู่ที่อำเภอไทรน้อยนะคะ ปานชีวาคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ English Country นะคะ ช่วงนี้ร้านเขาก็แต่งในธีมฮาโลวีนนะคะ ดูน่ารักปนหลอนดีเหมือนกันค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink.
คลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ